เอ็ม จี รถไฟฟ้ามาแล้ว พี่บอลสิบหก เนี่ยเท่จริงเว้ย สวัสดีครับ วันนี้ไปกับลุง อี พี นี้นะครับเป็น อี พี พิเศษหรือเรียกง่ายๆว่า อี พี ทำความดี นะครับผมแต่ปกติเราก็เป็นคนดีกันอยู่แล้วนะครับ ก็ได้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็เนาะมีโดยมีพี่ปึ้งเขาเป็น รุ่นเป็นพี่รุ่นพี่นะครับเป็นหัวหอก ในการทำความดีแต่วันนี้เรายังจะไม่ได้ไม่ได้ไปทำอะไรเราจะแค่แบบว่า
Survey
survey เพราะว่าเราได้ข้อมูลมา มาหนึ่งมาหนึ่งที่เป็นสถานที่เขาเรียกว่าอะไรนะเธอ
เป็นสถานที่ดูแลเด็กกำพร้า
อ่าดูแลเด็กกำพร้านะครับ เด็กๆก็จะมีประมาณ สามสิบ สี่สิบ คนถึงห้าสิบคนนะนะครับ ชื่อบีเลเฮาส์อะ
อืม
บีเลเฮาส์นะครับผมตั้งอยู่ที่อ่าบ้านอะไรนะ
อยู่
บ้าน
บ้านตะโกล่าง
บ้านตะโกล่างนะครับซึ่งไม่มี Google Map นะครับแต่เราอ่ะจับ จับและได้ข้อมูลมาว่าน่าจะต้องเดินทางไปที่บ้านตะโกล่างก่อน นะครับสวนผึ้ง และเดี๋ยวพอเราไปถึงพอเราไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วเราจะต้องเลยไปประมาณห้าร้อยเมตรก็จะมีซอยอยู่ซ้ายมือ ซึ่งในข้อมูลที่เราหามาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราหาไม่เจอ อ่าทางที่ผู้ให้ข้อมูลจากพี่ๆในข้อมูลมาที่ทาง Facebook หรือ หรือทาง TikTok อะนะครับเขาให้บอกว่าให้ถามพี่ๆชาวบ้านเอา และเดี๋ยวเราไป ดูกันครับว่าภารกิจนี้ เราจะ สำเร็จหรือไม่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูก่อนว่าจะมีเด็กๆเขาขาดความช่วยเหลือเขาอีกเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้าง นะครับเขาขาดอะไรบ้างนะครับก่อนที่เราจะต้องเตรียมของแล้วก็นำไปให้เด็กๆเดี๋ยวเราเจอกันนะครับ let's go มันไม่สำคัญเว้ย ว่าอะไรนะว่ารถจะแรงแค่ไหน มันสำคัญที่ว่า
สำคัญที่ว่าอยู่หลังพวงมาลัย
ใครอยู่หลังพวงมาลัยเว้ย นี่ รถไฟฟ้าสุดจี๊ด วัยรุ่นโอโซน ช้าๆหน่อยกูตามไม่ทันเพื่อน โอ้โหรีบไปไหนเนี่ย ตอนนี้เราก็มาถึงโรงเรียนบ้านตะโกล่างแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าในข้อมูลเนี่ย อ่าเขาจะให้เราเนี่ย ข้ามไปอีกประมาณ ห้าร้อยเมตร แล้วก็เลี้ยวซ้ายแต่บังเอิญว่า เรายังไม่ชัวร์ เราก็เลยจะเข้ามาถาม พี่ๆที่อาจจะรู้ทางใน หอสมุดโรงเรียนนะครับ แป๊บนึง ณตอนนี้นะครับเราก็มาถึงบ้าน โรงเรียนบ้านตะโกล่างแล้ว แล้วเมื่อกี้เข้าไปเจอพี่เขาใจดีเขาพี่เขาเป็นอะไรนะ
เขาเป็นเจ้าหน้าที่
พี่เป็นเจ้าหน้าที่นะครับเขาก็
เขามีการอบรมกันอยู่ก็เลย
แนะ
รบกวนให้พี่เขาช่วยบอกทาง
แนะนำให้เขียนแผนที่มานะครับผม อันนี้นะครับ <laughs> ก็จะตรงไปจากโรงเรียนนะครับ ก็จะเลี้ยวซ้ายซอยเจ็ดที่ได้ข้อมูลมานะครับเลี้ยวซ้ายซอยเจ็ด จะเป็น บ้านอิ่มบุญ
ปิ่นเพอ
เอ้ยอิ่มเพลินเลี้ยวซ้าย ตรงไปถึง
จะเจอสวนปาล์ม
หมู่บ้าน เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
เจอสวนปาล์มแล้วก็เลี้ยวขวา
นี่บีเลเฮาส์ก็จะประมาณนี้ นะครับ
แล้วต้องโทรหาพี่บอลพี่บอลอยู่ไหน
เดี๋ยวเรา รอโดมินิกโทเรโตอยู่นะครับพอดีโดมินิกโทเรโตชาร์จไฟอยู่ นะครับเดี๋ยวยังไงเราเข้าไปพร้อมกัน
ซอยเจ็ด
ซอยเจ็ด เลี้ยวซ้ายตรง ตรงอะไรนะ ร้านอาหารอะไรนะ
ก่อนอาหาร
ก่อนร้านอาหารอิ่มเพลินนะครับทางก็จะเป็น รถเก่งเข้าได้นะครับแต่ต้องใจเย็นๆนิดนึงแต่ถ้า
แต่ถ้าฝนตกอะ
แต่ถ้าฝนตกก็ไม่แนะแนะนำเลยน่าจะเป็น ดินหนังหมู นะครับผมน่าจะเป็นดินหนังหมู นะครับ
เรามาถูกทางแล้ว
อืม แต่แนะแนะนำพี่นี่เด็กๆ แล้วเราไม่มีอะไรมาแจกวันนี้นะ
มามาทางนี้
อืม โอเคเราเจอ ตอนนี้เราก็มาถึงอะไรนะ บีเล่เฮาส์ นะครับ อืมน้องๆแบบ ขอถ่ายหน่อยนะครับ นี่ อาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่พึ่งครับ นัดหมายได้ได้เลยพี่ <laughs> อ่า อาจารย์ครับ
ครับผม
อ่าขอเดี๋ยวขอถ่ายไปด้วยนะครับ อาจารย์
ครับผมครับได้เลย
นี่ครับ อยากจะสอบถามว่าที่นี่ อ่า มีน้องๆอยู่ประมาณกี่กี่คนนะครับ อาจารย์
หกสิบกว่าคน
หกสิบกว่า
ใช่
หกสิบกว่า
แล้วยังขาดแคลนอะไรบ้างคะตอนเนี้ย
อ๋อ อยากขาดแคลนอะไรไหมไหม
อ่า
อ่า
ก็มือกา
เด็กๆเด็กๆต้องใช้อะไรบ้างไหม
เออแต่หมอในแต่
แบบเครื่องใช้แบบส่วนตัวแบบพวก แฟบยาสระผมขี้ยาสีฟันสบู
อ๋อ ของใช้ประจำวัน
่
ใช่
ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ส่วนมากเด็กหญิงก็จะเป็นพวกผ้าอนามัย
อ๋อโอเค อันนี้คือถ้าถ้าเกิดว่าเราจะเอามามอบของหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เราจะต้องจองวันไหมที่จะแจ้งทางอาจารย์
เออจะ
ก่อน
ต้องแจ้งก่อน
ต้องแจ้งก่อนถูกต้อง
ก็มีอะไรเดียวเหรอ
แล้วพี่จะต้อง con contact กับใครกับน้องหรือกับอาจารย์ครับ
ก็ได้ทั้งสองคนค่ะเพราะว่า
ได้ทั้งสองคนเนาะ
บางบางคำอะค่ะอาจารย์พูดไม่ชัดหนูก็จะพูด
อ๋อ อันนี้น้องน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อพอเล
น้องอะไรนะขออีกที
พอเล
พอเล น้องพอเลกับอาจารย์
ปีแรก
น้องอาจารย์ปีแรกนะครับ
ค่ะ
เจอเอ่อขอ contact น้องไว้หน่อย อันนี้ อันนี้ทางเราสามารถจองวันได้เลยไหมครับ
ได้เลย
ได้เลยเนาะ อ่า
สี่ห้าค่ะ
คืออะไรขึ้นมา
สี่ห้าตุลา
สี่ห้า สี่ห้าตุลา
ที่ห้าตุลานะ
ครับ
สิบห้าตุลา
สี่ วันที่สี่
วันที่สี่ตุลา
ต้องเป็นวันเสาร์เนาะ
เสาร์อาทิตย์ค่ะ
เสาร์ วันเสาร์ ต้องเป็นวันเสาร์
เสาร์ที่สี่ตุลา
อ่าเสาร์ เสาร์ที่สี่ตุลาครับ
ที่สิบตุลาเนี่ย
มี
มืดโอ้ยจริงๆมาก
ข้างล่างใช่ไหม
อ๋อ ก็วิญญาณนี่จริงๆนะว่าเราปกคลุมทุยอะไรมั้ย
แล้วเราเรียนอย่าง
แล้วว่าคนแบบบ้าอยู่
เออถ้าเป็นสมมติว่าพวกพี่มาตอนวัน
เออแต่เนียนมั้ย
วันที่สี่ตุลาคือแบบช่วงวันเสาร์แบบนี้นะคะตอนเช้าพวกหนูจะเข้าโบสถ์กัน
อ่า ต้องมาช่วงไหนเอ่ย
ช่วงประมาณบ่าย
บ่ายโมงเนาะ
ค่ะ
ได้ไม่มีปัญหา เราเข้าบ่ายได้ใช่ไหมพี่
ได้ดิ
เนาะ
ดีด้วยเช้าเช้าเราคงมายังไม่ถึง
ดี <laughs> เพราะว่าน้องๆเขาเข้าโบสถ์ตอนเช้าครับ อืม
ไม่แล้วเราเรามาเลี้ยงอาหารเนี่ยเราต้องทำตรงไหนได้บ้าง
แล้วอันนี้ที่นั่นคือเด็กๆก็น้องๆได้ไปโรงเรียนไหมคะ
ไปไปทุกคน
ไปไปทุกคนเลยใช่ไหมเรียนที่ไหนกันนะคะ
มีโรงเรียนตะโกนล่างกับตะโกบน
อ๋อมีตะโกล่างกับตะโกบน
ค่ะ
อืม
แล้วผมสอบถามอาจารย์นิดนึงครับถ้าสมมุติว่าจะมาทำอาหารก็คือมาสามารถที่จะทำได้เลย
ได้ได้ ถ้าท่านได้เลยได้เลย
ทำได้เลยตรงนี้ก็คือมีที่เนาะ
ใช่ใช่มีที่นอกนอก
มีค่ะมีห้องครัวอยู่ฝั่งนู้นค่ะ
อ่า แล้วก็ของ
ใช่ เออเดี๋ยวไปดู
เดินไปดู
ไปเราลอง
มีอะไรบ้างเผื่อเราที่เหลือเราจะได้
ก็เดี๋ยวเบื้องต้นนี่บ่อบ่อเต่านะครับเป็นคณะนะครับบ่อเต่าใช่ไหมพี่ บ่อเต่าขอจองวันที่สี่ก่อนนะครับส่วนพวกของใช้หรืออะไรเดี๋ยวพี่จะแจ้งมาก็คือเบื้องต้นเนี่ยน้องๆมีอยู่ประมาณหกสิบ
กว่าคน
หกสิบกว่าคน
ของใช้ส่วนตัวแป๊บ
ขาดอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวเราจดไว้เลย
ใช่ครับใช่ครับ โอเคเดี๋ยวขอเดินดูห้องครัวก่อนนะครับน้อง ตรงนี้เราก็จะเดินไปห้องครัว น้องๆนะครับ จ้าเอสาวน้อย รูปหล่อ <laughs> อ๋อ โอเคมีมีแก๊สไหมครับน้อง แก๊สมีเนาะ พี่จะต้องเติมเติมให้ก่อนไหมหรือว่ามันมันมันมีอยู่แล้วแก๊ส
มันก็ มันก็น่าจะมีอยู่แล้วค่ะไม่ก็เราต้องลองถามอาจารย์
อืม โอเค ห้องครัวอยู่ฝั่งนี้ครับ สวัสดีครับ โอเค อากาศดีมาก
เขาน่าจะต้องเป็นถ้วยกระดาษเพราะเขามีแค่แก๊สเราก็เตรียมทุกอย่าง เรามี แต่มีแค่เตาอย่างเดียว
มีหนึ่งเตามีแก๊ส
เออที่พี่ไปอาบแล้ว
ใช่ครับมีหนึ่งเตามี มีแก๊สสองส่วนส่วนเครื่องเครื่องปรุงเนี่ย เราเอามาเองดีดีกว่าครับพี่ก็คือช่วยชาม ชามพลาชามพลาสติกอ่ะอ่าชามกระดาษก็ได้ครับ
ที่นี่ไม่กิน ที่นี่ไม่กิน
อ่า ดีแล้วน้องรีบบอก <laughs> เดี๋ยวแล้วก๋วยเตี๋ยวหมูมา <laughs> ได้เอากลับบ้าน โอเค
พวกของใช้ส่วนตัวพวกขนมขนมเหมือนคราวที่แล้วที่เราไป
อืม เนี่ยบรรยากาศ
เออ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 
เนี่ยบรรยากาศน้องๆน่ารักมากนะครับผม ที่นี่คือบีเลนะครับ วันเสาร์น้องๆช่วงเช้าเขาจะเข้าโบสถ์กัน
แล้วคนนี้เต็มมีอย่างเดียวแล้วคนจะอ้อคอไปนี่คือจริงๆ
ไม่เตี้ยวันนี้มาแบบนั้น
แบบเมื่อกี้
อ๋อเตี้ยเตี้ยมันก็เตี้ยเขาไม่มีคลิปไม่
เอาเอาที่เป็นเด็กเด็กเล็กก่อน
เอาที่เป็นเด็กเล็กก็จะมีช่วง
คร่าวๆก็ได้ครับคร่าว
ประมาณ เดือนละสักคน
สี่สี่ห้าคนสิบ
ที่จะมีเพื่อนน่าจะที่จะคิดจริง
เออ
เอาบอกว่าบอก
ถ้าบ่เหมือถ้าผู้หญิงอย่าเดียวใช่ไหม
โอ้ยโอ้
ค่อย
เรือ
เรือ
เยอะ
เยอะห้าคน
ๆประมาณห้าคนเด็กเด็กเล็กเนาะส่วน
ส่วนเลย
อ่าอ่า อ๋อเล็กเล็กสุดมีห้าคน
เล็กสุดประมาณที่ผู้ชายใส่เสื้อลาย
อ๋อ
เออ
ใช่ค่ะ
ทั้งชายทั้งหญิงไหมครับห้าคน
ไม่ใช่หญิง
ผู้หญิงอย่างเดียวผู้หญิงอย่างเดียว
ผู้หญิงอย่างเดียวแล้วเด็กผู้ชายประมาณ
ประมาณ
อะไร
ถูกละ
จะกี้บุดมดีลอนนอดเลียพุกว่า
เออ
บุดมดีลอ
ประมาณห้าคนว่านะ
อ่าเด็กเล็กประมาณสิบเนาะ
เออ
เด็กเล็กชายหญิงประมาณสิบ ส่วนน้องที่แบบว่าอ่าต้องของน้องผู้หญิงอย่างเงี้ย
อือฮึ
ประมาณเท่าเท่าไหร่ครับประมาณ
น้องผู้หญิง
ที่แบบว่าโตพอที่จะใช้เขาเรียกว่าอะไรเออ
ก็ไล่คนค่ะ
เยอะอยู่ว่า
อ่าอ่าอ่ารู้จะได้ซื้อถูกอะไรประมาณนี้ไง
มาก็เดี๋ยวซื้อซื้อมา
ส่วนเด็กผู้ชายก็ปกติ อืม โอเคประมาณเด็กประมาณหกสิบเนาะ
ครับผม
เด็กหกสิบไม่เกิน
หกสิบกว่า
หกสิบกว่างั้นตีไปเจ็ดสิบ อ่าโอเคตีไปไปเจ็ดสิบ
มีคนเดียว
มีคนเดียวใช่ไหมคะ
คุณครูคนเดียว
จะได้โอเคไม่ก่อน
อ๋อมีเคลียร์เตอร์
สี่ห้าสี่
มีกี่คน
สาม
สาม
สามคน
เจ็ดสิบก็รวมแล้วไป
ประมาณเจ็ดสิบ
ก็เหมือนน้องๆที่ตัวตัวนี้ก็ดูแล
อ๋อ คนโตก็ดูแลคนเล็กด้วย
เข้ามานี่คนละโลกเลยพี่ ทั้งๆที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันเอง อืม โอเคครับผมแล้วเดี๋ยววันที่สี่เดือนหน้า
ครับ
เดือนตุลา
เดือนตุลา
เดือนหน้า
ตุลา
เดี๋ยวถ้าเกิดก่อนจะมาผมเดี๋ยวโทรมาหาอาจารย์ก่อนอีกทีนึง
สี่ตุลาเจอกันครับน้อง
หนึ่งอาทิตย์ค่อยโทร firm กับเขาอีกรอบ
ๆโอเคครับ เดี๋ยวเดือนตุลาเจอกันนะครับน้องๆวันที่สี่ตุลา bye bye ครับวันนี้ bye bye ครับ bye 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 ขอบคุณครับขอบคุณครับ bye bye ครับ bye bye ครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ที่นอนนะครับ
ขอบคุณอาจารย์ครับ
ที่นอนอะไรมีไหม ที่นอนพวกมุ้งพวกหมอนอะไรเงี้ย มีมีแล้วใช่ไหมมีมีหรือยังไม่มี
ไม่มีเท่าไหร่
อ๋อได้ได้ ไม่ค่อยมีใช่ไหม
ของซื้อของใครสะดวกเงินก็เงิน
หายา
เราก็บอกเขาว่าเขาขาดอะไรบ้างแล้วก็แล้วแต่ว่าเขาจะซื้ออะไร
ก็เขียนไว้ในในวงเนี้ย
เขียนเป็น list เลย
จริงๆโอถ้าถ้าเกิดอย่างเงี้ยก็เปิดเป็นบัญชีเพื่อเลยก็ได้นะเวลาปิดก็ปิด
เรียกว่า
แล้วก็ชูให้เห็นไปเลยทุกบาททุกสตางค์ถ้าเกิดว่าราราคาที่แบบว่ามันเหลือร้อยสองร้อยเราก็สมมุตินะเราก็ใส่ซองให้เลยคือปิด แค่นั้นกำลังดราม่าอยู่ช่วงนี้
เรา list
ใช่
เรา
ก็ก็บอกว่าให้เงินก็ได้ให้เงินก็ได้หรือจะซื้อของ
อ่า
เรา
มาเองก็ได้
ใช่ครับ
เรา list รายการของใช้
อืมไป ว่าเด็กเด็กคนหนึ่งนะ เขาไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยเรา
รับไปเลี้ยงรับ
แต่เราจะให้อยู่ตรงนั้นนะครับได้ได้ไหม
เออบอกหลุด
อ่า แต่เราอาจจะไม่ได้เยอะมากก็อาจจะให้เขาแบบว่า อ่า อ่า ก็ได้อยู่ใช่ป่ะ เออว่ะ
ก็ก็เหลือแต่ลูกนะแม่ไม่ช่วย
<laughs> แม่แม่คงไม่ไหว
ไม่ไหว
โนเพราะว่าห้าห้าร้อยบางครั้งก็ไม่มันมันไม่ได้เยอะไง อืม แล้วมันอยู่ได้จริงๆใช่ไหมห้าร้อยบาท คือเด็กเขาก็อยู่ในในในมูลในมูลนิธิ
อ๋อยังดี
อ่า อ่า ก็ได้อยู่นะดูไม่ได้แบบเยอะ เดี๋ยวเราต้องไปดูกัน อันนี้เดี๋ยวเรารอลูกพี่เขาก่อนใช่ไหมพี่
โอ้โห บอกพี่เหลือประมาณสิบสองสิบหกนาทีโอ้ยรอมาครึ่งชั่วโมงเลยเนี่ย มันหลงโลกเนี่ย
<laughs> ใช่ใช่สิบหกนาที
มาทางพระราม
บ๊ายบายครับเจอกันครับบ๊ายบายครับ เจอกันครับ โอ้ น่ารัก เออน่ารักมาก น้องๆน่ารักมากเดี๋ยวเราจะไปวางแผน กันก่อนที่ ร้านเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราค่อยปิดคลิปกัน ครับผมหลังจากที่เราได้ไปเอ่อ จองคิวแล้วนะครับ แล้วก็ ว่าเราจะมา เอ่อเลี้ยงเด็กวันไหนนะครับ เลี้ยงเด็กนี่ไม่ใช่ว่า <laughs> เป็นเลี้ยงเด็กนะครับ แต่คือแบบว่า เหมือนแบบว่าเราจะมาเลี้ยงอาหาร เด็กวันไหนนะครับ ซึ่งเราก็ได้วันมาแล้วว่าเป็นวัน ที่สี่ตุลาวันเสาร์นะครับ ซึ่งก็ แล้วเราก็ได้มาดูที่พักซึ่งเป็น ที่พักของเพื่อนที่กำลังจะเปิดเอ่อ เป็นส่วนแคมป์นะครับ นี่ครับอยากจะให้ดูบรรยากาศ นะครับ ส่วน ส่วนรีวิว เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม ไปรีวิวให้ อี พี หน้านะครับ ซึ่งเป็นลานที่ยังไม่ได้เปิดนะครับ เป็นลานส่วนตัว แต่คือวันนี้ หนึ่งเลยคือเราได้ข้อมูลทุกอย่างแล้วว่าน้องๆขาดอะไรต้องการอะไรนะครับ ซึ่ง ถามว่า จำเป็นต้องถ่ายให้ดูไหม ซึ่งเราอยาก เราแค่อยาก เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ขั้นตอนของการ แบบไม่ไม่รู้อะไรเลยครับ ไม่รู้อะไรเลยแบบเราอะครับ ว่ามันจะต้องทำยังไงบ้างอะไรบ้างนะครับ ว่าน้องๆขาดอะไรบ้าง อยากให้มาแล้วคือ อยากให้น้องๆได้ใช้จริงๆนะครับ ว่าน้องๆต้องการอะไรบ้าง ก็เดี๋ยว อี พี หน้าครับ ก็จะมาดูกันว่าหลังจากวันที่สี่แล้ว ความสนุกสนานและน้องๆจะอิ่มหนำสำราญขนาดไหนนะครับ ก็อยากจะบอกนิดนึงครับว่าน้องๆเนี่ยเป็นชาวเผ่านะครับ เป็นชาวเผ่ากะเหรี่ยงแล้วก็เพื่อนบ้านนะครับ เป็น เป็นของเพื่อนบ้าน ไม่ใช่เป็นเด็กไทยนะครับ เป็นเด็กไทยนิดนึงแล้วที่เหลือก็จะเป็น น้องๆของชาวกะเหรี่ยงต่างๆ ก็อยากจะขออนุญาตว่าไม่ไม่ดราม่านะครับ เพราะว่า อาจจะทำไมถึงไม่เลี้ยงเด็กไทยหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือ เด็กๆที่อยู่ในผืนแผ่นดินเราก็คือ เป็นเด็กที่เรารักทั้งหมดนะครับ ขอบคุณที่ได้ใช้ชีวิตครับ และใช้ชีวิตให้มีความสุข และ อี พี หน้าเจอกันว่าลุงจะไปไหนนะครับผม อี พี นี้ขอทำความดี แล้วเจอกันปายกับลุง ขอบคุณที่เข้ามาดู ฝากซับด้วยครับ สวัสดี ครับ อะไรนะปัญปัญหาของ
ศาลาเขาทำไว้ดี
ของอนารถ เอ วี
ไม่แต่จริงๆนั่งนอกก็ได้ไงเขาศาลานั่งอ่ะ
โอ้โห ดูแดดเดี๋ยวให้ไปนั่ง
แดดอะไรไม่ ไม่ไม่ร้อนเลยที่ที่ไปจอดที่เขาดีเลยอ่ะไฟฟ้าก็ทำดีเลย
<laughs>
เออการไฟฟ้าเขาเนาะ
ห้องน้ำก็ดี
การทำดีมากเลยอะแบบว่าห้องน้ำดีอะไรดีมากเลยอะ เลี้ยวไปเอ้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนี่ว่ะ
แต่เขาแต่ก็มีมีมีคนเลี้ยวมาจอดรอเหมือนกันนะ
อย่าง อย่างว่านะอย่างว่านะพี่พี่เพิ่งเรารถรถเรามันสันดาป
ใช้อย่างนี้ยดีแล้ว
เออเรามันสันดาปพี่
ใจไอ้รถไฟฟ้ามันต้องใจเย็นไง
เลยต้องโทร ตอนแรกผมก็ซัดไปเลยบอกอุ้ย
เขาอยู่ขวา
กูกูใช้ไม่ได้หรอกกูใจร้อน
โทรบอกเขาหน่อย
ผมว่า
ขนาดเติมน้ำมันไม่อยากจะเติมเลยขี่
เยี่ยม มึงรีบไปไหนวะผมว่ามึงรีบไปไหนวะ
ผมก็เลยโทรบอกหน่อยดีกว่า
ซัดอย่างเดียว
เดี๋ยวหาว่าหนีอีกไม่ใช่แต่รีบไปดู
กูรอไม่ได้
เขาบอกกับเพื่อนว่ารีบโทรบอกเพื่อนกับพี่ก่อนว่าเดี๋ยว
ไอ้นี่ข้างหน้า เออ กลัวหนีอีก
ตอนแรกก็ว่าจะเหยียบตามเหมือนกันเฮ้ยมันรีบเหรอวะ
รีบโทรบอกเลยเพราะสาบอกให้รอนานละ
<laughs> ยังถ่ายคลิปในรถแซวกันอยู่เลยไอ้ที <laughs> ไม่สำคัญเว้ยรถจะใช้อะไร